สวัสดีครับท่านผู้อาวุโสทุกท่านครับ วันนี้ผู้น้อยก็มีนิทานปรัชญาจีนนะครับ ที่จะมาเล่าสู่กันฟัง ซึ่งเป็นนิทานปรัชญาของท่านบรมครูขงจื๊อ ซึ่งท่านก็ได้มีบันทึกไว้ในหลี่ซื่อชุนชิวนะครับ ชื่อเรื่องของนิทานเรื่องนี้ก็มีชื่อว่า ป๋อหยาทำลายพิณ เรื่องราวก็มีอยู่ว่า ป๋อหยานั้นเป็นนักดีดพิณที่มีชื่อเสียงมากในสมัยชุนชิวนะครับ เขาสามารถที่จะดีดพิณเจ็ดสายได้อย่างดีเป็นพิเศษ เวลาที่เขาดีดพิณนั้นก็จะมีจงจื้อฉีเพื่อนรัก มานั่งฟังอยู่ข้างๆอย่างตั้งอกตั้งใจ พอเขาเริ่มลงมือดีดพิณ จิตใจของป๋อหยา ก็จะล่องลอยไปสู่ภูเขาไทซาน สายพิณที่เขาดีดนั้นก็จะบังเกิดเสียง ที่ทำให้ผู้ฟัง รู้สึกถึงความสูงสง่าและเด่นผงาด จนจงจื้อฉีถึงกับอุทานออกมาว่า ช่างไพเราะเหลือเกิน เสียงพิณของท่านนี้ทำให้ข้าพเจ้า รู้สึกถึงความมหึมา เด่นสง่าของภูเขาไทซาน ได้ดีจริงๆครั้นเมื่อเสียงพิณเงียบลง จิตใจของป๋อหยา ก็เริ่มคิดถึงแม่น้ำ ฉับพลันนั้น เสียงพิณ ก็ดังประดุจดังคลื่นซัด สายน้ำเชี่ยวกาก จงจื้อฉีถึงกับ กล่าวชม ว่าช่างวิเศษเหลือเกิน ข้าพเจ้ารู้สึกเหมือนกับได้เห็นแม่น้ำอันกว้างใหญ่ และยาวเหยียด นี่ก็คือความรู้สึก ของจงจื้อฉี ที่ได้สัมผัสเสียงพิณของท่านป๋อหยา แต่ต่อมา ป๋อหยาก็ได้ทราบข่าวว่า จงจื้อฉีนั้นป่วยหนัก และที่สุดก็เสียชีวิตลง เขาถึงกับเสียใจ อย่างที่สุด ดึงสายพิณทั้งหมดขาดลง และทำลายพิณนั้นเสีย พร้อมกับประกาศว่า จะไม่ยอมดีดพิณอีกเลย จนตลอดชีวิต เพราะเขารู้สึกว่าในโลกนี้ ไม่มีใครอีกแล้ว ที่จะฟังเสียงพิณของเขา แล้วเข้าใจเหมือนจงจื้อฉี เพื่อนรักผู้นี้ นี่ก็เป็นบันทึกในหลี่ซื่อชุนชิวนะครับ นิทานเรื่องนี้เป็นนิทานที่แสดงถึงคุณค่าของคนที่รู้ใจ ป๋อหยานั้นตระหนักดีว่าแม้เขาจะดีดพิณให้คนเป็นร้อยเป็นพันฟัง แต่มันจะมีประโยชน์อันใดเล่า หากคนเหล่านั้นไม่เข้าใจ สู้เพื่อนรักที่ฟังแล้วเข้าใจเพียงหนึ่งเดียว ด้วยเหตุนี้เมื่อขาดจงจื้อฉีไปเสียแล้ว เขาจึงยอมทำลายพิณที่เขารักลง นี่ก็คือเป็นสิ่งที่สะท้อนว่าบางครั้งชีวิตจริงของคนเรา อาจจะมีคนรู้จักมากมาย อาจจะมีเพื่อนฝูงเป็นร้อย อาจจะมีครอบครัวสามีภรรยา อยู่กินกันมาเนิ่นนานเป็นสิบปี หรือหลายสิบปี แต่บางครั้งอาจจะยังไม่รู้ใจกันก็มี ถ้าหากว่าผู้หนึ่งผู้ใดได้รับรู้ว่าเข้าใจถึงการที่รู้ใจ หรือมีคนที่รู้ใจเพียงหนึ่งเดียว นั่นก็นับว่ามีวาสนายิ่งนัก นิทานเรื่องนี้ก็เป็นสิ่งที่ท่านขงจื๊อได้บันทึกไว้ให้เราได้ศึกษานะครับ เสียเสียผู้อาวุโสทุกท่านที่ได้ร่วมรับฟังกันมานะครับ เสียเสียครับ